วันอังคารที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขามีตลาดนัดนะครับ ในทุกๆวันอังคารเนี่ยเขาจะมีตลาดนัดเป็นสินค้าโอท็อปของทุกๆอำเภอเนี่ยมาจัดตั้งขายกันอยู่ในศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ที่ริมถนนสายเอเชียแห่งนี้นะครับ อยู่ระหว่างเซ็นทรัลกับโลตัสก็จะมีร้านค้าเกือบเกือบร้อยร้านค้าเลยนะครับ เข้ามาขายกันก็ทุกๆอำเภอก็จะส่งร้านค้าร้านดีร้านเด็ดเข้ามาขายกันในศาลากลางแห่งนี้ วันนี้ก็จะมานำเสนอในโซนที่ทำอาหารสดๆให้ทานนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นสินค้าสดใหม่เกือบทุกร้านนั่นแหละ อย่าเรียกว่าเกือบเลย ก็ทุกร้านน่ะเขามาทำกันสดๆกันตรงนี้เลย ขึ้นชื่อว่าสินค้าโอท็อปที่เป็นของกินแบบนี้ก็ต้องอร่อยใช่ไหมล่ะ เพราะต้องมีมาตรฐาน ทุกๆร้านเนี่ยเขาจะมีมาตรฐาน ไม่อย่างนั้นเป็นสินค้าโอท็อปลำบากนะครับ ก็เป็นคนที่เขาผลิต คนที่เขาทำขึ้นมาเอง เอามาขายเอง ณ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ทุกๆวันอังคารมาเจอกันได้ ที่สำคัญต่อรองราคาได้นะ เพราะว่าเขาทำเองขายเอง รับประกันสินค้าเนี่ยจะใหม่สดทุกวันอังคารเลยนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมตัวเพื่อมาขายกันที่นี่ นอกจากของดีของอร่อยแล้วเนี่ย มันยังเป็นของที่มีมาตรฐานนะ เพราะว่าเขาจะต้องคัดสรรของดีๆของแต่ละอำเภอมาอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งจะมีร้านค้าบางร้านที่มาแทนกันนะ ก็ต้องอร่อยเหมือนเหมือนกัน เขาจึงจะมาแทนกันได้ สินค้าบางชนิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปถึงอำเภอนั้นๆ ตำบลนั้นๆเลยนะครับ มากินที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยาเนี่ยได้สบายสบายเลย ที่สำคัญเขามีทุกวันอังคารนะครับ มีสินค้าหลากหลาย ที่สำคัญบางอย่างออเดอร์ได้เลยนะครับ โทรสั่ง โทรบอก หรืออยากจะกินแบบไหน ก็สั่งเขาได้เลย เขาทำกันสดๆตรงนี้อยู่แล้ว ของดีของอร่อยของจังหวัดอยุธยา มานำเสนอให้กับท่านผู้ที่สนใจ เข้ามาลิ้มชิมรสชาติกันได้ฟรีๆ ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ของดีของสดของทุกๆอำเภอ มาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมได้ที่ศาลากลางนะครับ ละออฟาร์ม